สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับกับ Thorn minenink นะครับกับเกม DREAM REAGUE SOCCER นะครับ ไม่รู้นะครับว่าอ่านใช่แบบนี้เปล่าแต่อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแฮกเกม DREAM REAGUE SOCCER นะครับ อ่านถูกไปก็ไม่รู้นะงั้นเรียกง่ายๆ Soccer ก็แล้วกันนะครับ จะมาสอนวิธีการแฮกเกมนะครับนี่นะครับ แฮกเงินนะครับ ช่วงนี้ครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเนื่องจากว่าใกล้จะสอบแล้วงานก็เยอะการบ้านก็เยอะครูก็สั่งงานเยอะชิบหายนะครับ โดยโปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือนะครับ SB Game Hacker เช่นเคยนะครับมาดูกันเลยนะครับวิธีการแฮก เราดูจำนวนเงินของเราก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่700ผมก็เปิด SB Game Hacker ขึ้นมานะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับเงินจำนวนเงินที่เรามีนะครับ700นะครับ แล้วก็กดแว่นขยายตรงนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับให้กดคำว่า modify new นะครับหรือบางคนที่ไม่ขึ้นนะครับให้ ทำให้นะครับเงินจำนวนเงินของท่านนะครับเพิ่มหรือลด อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ จากนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เรามีอีกเข้าไปทีมีเข้าไปอีกทีนะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินเข้าไปที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ที่เป็นรูปกุญแจนี่นะครับ กดเพื่ออะไรครับกดใครจะกดไม่กดก็ได้นะครับกดเพื่อนะครับสมมติว่า เราจะแฮกให้มันเงินมีอยู่1 ล้านแล้วก็กดล็อกกุญแจนะครับเพื่อไม่ให้จำนวนเงินที่มีลดนะครับหรือเพิ่มมันก็จะ อยู่ที่1 ล้านตลอดนี่แหละครับเว้นแต่ว่าเราจะออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับ นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเข้าไปนะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ร้อยพัน เฮ้ยเยอะไปปะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเอาแค่นี้ครับพอนะครับ เขียนน้ำลายเต็มหน้า คุย นี่นะครับจำนวนเงินก็ขึ้นมาแล้วนะครับงั้นเราก็ ไปลอง
เบอร์เลย
ทดลองใช้กันดูนะครับอะไรกันไม่รู้ครับนี่นะครับกดไปครับผมก็เล่นไม่เป็นนะครับเกมนี้ เกมนี้ก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมโหลดมาเพื่อสอนแฮกเท่านั้นนะครับพอแฮกเสร็จก็ลบทิ้ง นะครับ <laughs> ก็กด
เล่นเป็น
นี่ครับ อะไรอะไอจิ๊บ แบตจะหมดชื่อเหรอครับชื่อใส่มั่วเข้าไปเลยนะครับ ลองมาใช้เงินกันดูนะครับว่าใช้ได้ไหม อะไร
ถาวร
มันคืออะไรเนี่ย
เงินมันจะฟ้าห้ากดลงขอได้
กดอ๋อ นี่นะครับแล้วก็ลองมาใช้ดูนะครับโชว์
จ้างแบบมันจ้างมันอะ
นะครับเห็นไหมครับจำนวนเงินก็ยังคงอยู่99999นะครับเพราะว่าผมได้กดล็อกกุญแจตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหมครับไหนลองเรามาทำดูอีกทีรอบหนึ่งนะครับ เราก็มาใส่ชื่อมั่วแล้วก็รั่วกันไปเลยนะครับ ตึ๊ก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 แล้วก็กดไม่ใช่ นี่นะครับ เห็นไหมครับจำนวนเงินมันก็ยังคงอยู่เท่าเดิมนะครับ แต่เมื่อถ้าเกิดแล้วว่าเรามากดปลดล็อกตรงนี้ดูล่ะ เรามาปลดล็อกดูนะครับ แล้วก็มาดูผลกันนะครับ ใส่ชื่อมั่วแล้วก็รั่วนะครับ ให้มันรั่วๆมั่วๆซั่วๆไปนะครับ โชะ เห็นไหมครับ เงินมันก็ลดไปตามธรรมดานะครับ งั้นเรามาออกจากเกมแล้วเข้าเกมกันดูนะครับ ว่าเงินยังคงอยู่ไหมครับ นะครับ ผมออกมาจากเกมแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลองเข้าเกมกันใหม่ดูนะครับ อาจจะมีเสียงอื่นรบกวนนะครับ เพราะว่าฝนแถวบ้านผมนะครับ ฝนตกนะครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย3 นาที ไม่เป็นไร นะครับ ลองมาเข้าเกมดูอีกรอบนึงนะครับ โอ้นาน นานแต่เราลูก เห็นไหมครับ จำนวนเงินก็ยังคงอยู่เท่าที่เราแฮกไว้นะครับ นะครับ งั้นการแฮกของเราก็ได้7สิ้น7ไม่ใช่7เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ งั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ Subscribe และแชร์โอ้ยไม่จำเป็นต้องแชร์นะครับ ก็กดคอมเมนต์กันนะครับ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อติดตามและคอมเมนต์เพื่อนะครับ อาจจะเป็นคำติชมเล็กๆน้อยๆหรือคำแนะนำจากท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะให้ทำอะไรครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ งั้น วันนี้นะครับก็ขอจบตัวลาลงมาเพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับ